ดื่มน้ำ เขาได้กินยากินอะไรต่างๆพักผ่อนก่อนอย่างเงี้ย พอพูดแค่นั้นขึ้นมาปั๊บเอาจอดอีกแล้ว ไอเราก็กลับมาเอ้าจอดทำไมอีกอย่างเงี้ยผมว่าเนี่ยยังไงก็ต้องไปค่ำไอ้กลางป่าเลยไอ้เมืองพิมายเนี่ยผมว่าค่ำเนี่ย ถ้าลำพังแต่พวกเราเนี่ยมันไม่ลำบากหรอกไอ้นี่อานี่เอาไอ้พวกประสงค์นิกรมาตั้ง 3,000 กว่าคนเนี่ยผมว่ามันเดินยุ่งยากนะ ท่านก็เลยตะโกนบอกมาเอ้ยไม่เป็นไรหรอกอาคำนวณมาแล้วยังไงก็ไม่ค่ำถ้าจะค่ำมืดก็ไปมืดอยู่เฉพาะซุ้มประตูทางเข้าเมืองพิมายมันจะมืดตรงนั้นแหละ ก็เลยถามโอ้ยอาจะมาพูดดียังไงอาไม่ใช่คนแถวนี้ผมนี่คนผมมันเป็นเจ้าเมืองตรงนี้ทำไมผมจะไม่รู้เส้นทางนี่ นะเชื่ออาเถอะนะอาคำนวณมาแล้ว ทีนี้ก็ปรากฏขึ้นมาว่า พอแต่เราขี่ม้า มาปั๊บเรายังไม่ลงจากหลังม้าหรอก เราก็เห็นคนมันจำนวนมากเด้ จำนวนมากมันนั่งคุกเข่า มันนั่งคุกเข่ามันพนมมือ แล้วน้ำยา แล้วก็ขนมอะไรต่างๆมันเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ มันวางยาวเหยียดไปเลยอ่ะมันวางยาวเหยียดในป่า เราก็เห็นคนเนี่ยมันเยอะแยะไปหมด อ้าว กูเดินมากูขี่ม้ามาเมื่อกี้มันไม่เห็นพวกมึงว่ะ แล้วอยู่ๆทำไมไม่เห็น มันเหมือนใกล้พวกบังบดนะ มันมาต้อนรับนะ ไอ้ตรงนี้กูก็เดินผ่านไปผ่านมาทำไมกูไม่เห็นคนจักคนแล้วมึงมาได้ยังไงวะมันก็นั่งคุกเข่านะนั่งคุกเข่าก็ทีนี้คนเขาก็ ไปกินอาหารกันเด้ พอไปกินอาหารกันขึ้นมาถึงตอนนี้ปั๊มคือลงจากเขาพนมรุ้งนี่มัน3 โมงเช้ามาถึงนี่5 โมงเช้าอ่ะ มันเดินอย่างเดียวอ่ะ ทีนี้พอไปถึงขึ้นมาท่านก็เลยนั่งคุกเข่าตรงนี้เห็นแต่ท่านเอามือตีหินเนี่ยตีดินท่านก็น้ำตาท่านก็ไหล พอแต่เรามาสักปั๊บเราเห็นท่านน้ำตาแล้วท่านสะอื้นขึ้นมาไอ้เราก็ไม่กล้าเข้าใกล้มากเราก็ไปยืน ท่านก็เลยบอกว่า อาน้อยใจกับผมใช่ไหม ไม่น้อยใจหรอก ในฐานะที่ผมไม่ได้ทำตามใจอาเนี่ยอาน้อยใจใช่ไหมโอ้มันผ่านมาแล้วไอ้นั่นเรื่องเล็ก มันมีเรื่องใหญ่กว่านี้อีก อ้าวมันจะมีเรื่องใหญ่อะไรกว่านั้นอีก อาว่าไง อาผิดหวังเรื่องอะไร ธรรมดาคนอย่างวรมันเนี่ยไม่เคยหลั่งน้ำตาให้คนเห็นต่อให้เลือด ตาแทบกระเด็นก็ไม่เคยหลั่งน้ำตาให้ใครเห็นนี่คือนิสัยของวรมัน แล้วที่อาเนี่ยหลั่งน้ำตาสะอื้นออกมาเนี่ย อาผิดหวังเรื่องอะไรช่วยบอกผมหน่อยได้ไหม ท่านก็เลยพูดว่า หลานเอ้ย อาไม่เชื่ออาไม่เคยคิดเลยว่า คนอย่างอานี่จะเป็นกษัตริย์ผู้อาภัพที่สุดในบรรดาตระกูลวรมัน ธรรมดาเนี่ย คืออาเนี่ยหลงตัวเอง คิดว่าชัยวรมันที่7เนี่ยคือนักรบคือนักบริหาร แล้วนักเผยแพร่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่พอแต่อาเนี่ย มาเห็นแผ่นดินนี้แล้ว อากลับเป็นกษัตริย์ที่อาภัพที่สุดในบรรดากษัตริย์ทั้งหลายแห่งตระกูลวรมัน เราก็เลยถามว่าเอาทำไมอาพูดอย่างนั้นล่ะ หลานเอ๋ยหลานรู้ไหม แผ่นดินที่อากำลังนั่งคุกเข่าอยู่นี้เนี่ย คือมันมีบารมีเทียบเท่ากับเมืองพระนครเมืองที่อาปกครองอยู่ทั้งเมืองเลยนะ โหมันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนี่อาว่าเนี่ยมันมีแต่ป่านะป่าละเมาะอ่ะ ท่านก็บอกว่าหลานเอ๋ย จริงๆแล้วอาก็ไม่อยากจะเชื่อมันหรอก แต่พอแต่อาผ่านมาเห็นจริงๆแล้วอาถึงรู้ว่า คนอย่างชัยวรมันที่7เนี่ยเอื้อมไม่ถึงแผ่นดินนี้ ครองอาณาจักรได้หมดทุกอย่างแต่กับครองอาณาจักร อันนี้ไม่ได้อ่ะ อ้าวพูดอย่างนี้ก็แสดงว่าใจผมสร้างเมืองตรงนี้เมืองเมืองหนึ่งเลยอย่างเงี้ย ท่านก็เลยว่าท่านก็เลยจับมือทางนี้ไปท่านก็บอกว่าหลานเอ้ย ถ้าอาเนี่ยนะมาเห็นแผ่นดินนี้ในช่วงที่อาขึ้นครองราชย์เนี่ยใหม่ๆเนี่ย อาจะสร้างเมืองนี้ให้ยิ่งใหญ่เท่ากับเมืองพระนคร แต่นี้เนี่ย ไม่รู้มันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรทำให้อานั้นเนี่ยมาเห็นแผ่นดินนี้ในจวนที่วัยจะเข้าโลงแล้ว แล้วอาจะปลีกตัวเนี่ยมาสร้างเมืองได้ยังไง ถ้าอาไม่พึ่งหลานแล้วอาจะไปพึ่งใคร เอาถ้าอาใจผมสร้างจริงๆเนี่ยพอจะบอกได้ไหมว่าใจผมสร้างใหญ่ขนาดไหน ท่านก็บอกไม่ต้องใหญ่มากหรอกยกเมืองพระนครมาทั้งเมืองก็พอแล้วให้มันเล็กนิดเดียวก็พอ <laughs> เมืองพระนคร <laughs> แล้วก็เลยบอกว่าได้ ถ้าเป็นความปรารถนาของอาเนี่ย ผมก็อยากจะ ผมตั้งแต่ไหนแต่ไรมาผมไม่เคยทำอะไรให้อาภาคภูมิใจสักที มาครั้งเนี่ยผมจะรับปาก ผมจะสร้างให้ยิ่งใหญ่ การก่อสร้างของผมในครั้งนี้ไอ้พนมรุ้งกับพิมายจะเป็นผลงานที่ผมเคยสร้างไปแน่ดีเนี่ยให้มารวมแล้วผมใจมันเล็กไปไอ้สองหลังนี่ ท่านก็ยิ้มเด้ ท่านยิ้มท่านก็เลยพูดว่าให้มันได้อย่างนี้ที่หลานเอ้ยอย่างนี้ ตระกูลของเราเนี่ยมักคือบรรพบุรุษน่ะมักจะทิ้งความยิ่งใหญ่เอาไว้ให้โลกมนุษย์ เอาไว้ให้แผ่นดินเสมอ ต่อให้เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะ แค่แผ่นดินกลบหน้าคนก็ลืมเราแล้ว แต่ถ้าเราได้วางสมบัติยิ่งใหญ่ล้ำค่าเอาไว้บนแผ่นดินเนี้ย คนจะไม่มีวันลืมเราจะกล่าวขานชื่อของวรมันทุกยุคทุกสมัย ได้ผมรับปากอาผมจะสร้างให้ ผมจะสร้างให้มันยิ่งใหญ่ไปเลยแหละ อย่างนั้นนะช่วยสาบานต่อหน้าอาได้ไหมเพราะว่าอาต้องการอยากความมั่นใจอีกได้เราก็เลยไปสาบาน พอไปสาบานขึ้นมาทางนี้ก็เลยขี่ช้างขี่ม้าไป พอไปถึงก็ไปเรียกไอ้ทหารเนี่ยเฮ้ย ไอ้พวกทหารมึงพาอากูเข้าวังที่กูจะไปปรึกษาพ่อครูสักหน่อยนี้ในมหาปราสาทเนี่ย เราก็เลยให้ชัยวรมันที่เจนี่ ไปพักผ่อน ทีนี้เราก็ไปปรึกษาฤาษี ที่ฤาษีท่านก็เลยถามว่า ทำไมมาในยามวิกาลมีธุระอะไรนี้บอกว่า จะมีเรื่องคุยกันสักหน่อยหนึ่งอยากจะคุยให้ท่าน บอกว่าเรื่องการสร้างปราสาทหิน เราก็เลยถามว่าจะสร้างตรงไหนอีก คือจะสร้างในที่ที่ระหว่างพนมรุ้งกับพิมายมันอยู่ระหว่างกลางเนี่ย คืออาของผมเนี่ย ไปสะดุดใจที่ที่หนึ่งท่านประสงค์อยากใหญ่กับผมเนี่ยสร้างเมืองตรงนี้อีกเมืองเมืองหนึ่ง ก็เลยไม่รู้ว่ากับผมเนี่ยจะมีวาสนาสร้างเสร็จไหมและจะอยู่ได้ทันฉลองไหมหรือว่าจะตายก่อน ได้แค่นี้เองแล้วจะนั่งดูให้ก็ได้ท่านก็นั่งดู พอดูไปดูมาท่านก็บอกว่าโอ้ยอย่าสร้างเลยอย่าสร้าง ที่ตรงนั้นน่ะมันเป็นที่ของผู้ทรงสัพพัญญูไม่ใช่ที่ของศาสนาพระศิวะสร้างไม่ได้อันตรายอันตราย มันจะชิบหายไปวอดกันไปใหญ่สร้างไม่ได้ แล้วอาผมรู้ไหม ก็คือชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยท่านเป็นคนที่เก่งฉลาดท่านก็รู้อยู่แหละแต่ท่านไม่บอก จะทำยังไงวะนี่วะอย่างเงี้ย ที่ในที่สุดยังไงยังไงผมก็จะสร้าง พราหมณ์ก็เลยมาขอร้องทางนี้ว่า ท่านนเรน นับตั้งแต่ชัยวรมันที่เจ็ดขึ้นครองราชย์เนี่ยไม่เคยเห็นพราหมณ์อยู่ในสายตาเลย แต่ถ้านเรนทราที่จะสร้างต่อไปเนี่ยก็เท่ากับว่าเหยียบพราหมณ์ในจมธรณีเลยนะเนี่ย คือพราหมณ์มันไม่มีที่ยืนอยู่ในสังคมเนี่ย แต่ถ้าจะสร้างจริงๆก็ไม่ว่าหรอกแต่ว่าต้องให้พราหมณ์มันตายเมื่อทั้งเมืองก่อนแล้วค่อยสร้าง อย่าก็เลยบอกอ้าวไอ้นั่นก็อาไอ้ทั้งนี้ก็เป็นอาจารย์จะทำยังไงดี ก็เลยบอกว่าเอามีวิธีหนึ่งที่จะเลี่ยงระหว่างไม่ทะเลาะกัน อย่างนั้นให้กลับไปสร้างในชาติหน้าได้ไหม แล้วก็เลยบอกว่า อ้าวแล้วพ่อครูเนี่ยพ่อครูนักอกนักใจก็ชัยวรมันที่เจ็ดขนาดเนี่ย พ่อครูทำไมไม่ไปพูดกับอาผมเลย จะต้อง มาฝากผู้ผมเนี่ยไปบอกชัยวรมันที่เจ็ดทำไม ก็ไม่พอใจก็ไปบอกท่านเลยเพราะว่าท่านเนี่ย ก็เลยบอกว่าท่านก็เลยบอกโอ๊ยใครจะไปกล้าพูดกับชัยมันที่เจ็ด เพราะขนาดอาจารย์ของอาจารย์ยังไม่กล้าพูดยังไม่กล้าสอนชัยมันที่เจ็ดเลยแล้วตัวอาจารย์นี่เป็นใครถึงจะไปกล้าพูดกับชัยมันที่เจ็ด ถ้าคืนไปพูดก็ชิบหายกันหมดเลย จะไปกลัวท่านทำไมไปผมจะพาไปคุยเองอาของผมเองหรอกก็จริงอยู่ อย่างนเรนทราทิตเนี่ยคือมันเป็นสายเลือดวรมันก็คุยกันได้ ส่วนอาจารย์เนี่ยไม่ใช่สายเลือดวรมันแต่เป็นคนถวายความรู้ให้กับกษัตริย์ ไม่ใช่อยู่ในสายเลือด ก็เลยไปมาก็เลยนี่ไป ที่จากนั้นเป็นต้นมาทุกรุ่งคืนตอนเช้าแล้วก็ขี่ม้ามาก็พวกทหารมาสาบาน บอกว่า คำสาบานเมื่อวานเนี้ย ขอให้เป็นโมฆะนะ การมาในครั้งนี้จะอธิบายอธิษฐานใหม่ คือให้พระแม่ธรณีน่ะจำชื่อของข้าพเจ้าไว้ด้วยข้าพเจ้าจะกลับมาสร้างพระนครบนแผ่นดินนี้เอาให้ยิ่งใหญ่ที่สุด และให้คอยต้อนรับการมาของข้าพเจ้าเอาไว้ด้วยในวันที่ข้าพเจ้ามา ก็พูดออกไป พอพูดออกไปจากนั้นเป็นต้นมาก็เราก็ ยุติไม่ได้สร้าง พอไม่ได้สร้างขึ้นมาก็เลยชัยวรมันที่เจ็ดท่านก็เลยเดินตรวจงานของท่านไปถึง สุโขทัย